อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวอีสานสิพามาหาเบิ่งนะครับ ที่บอกว่าหมาย การยืนหมายให้มันได้เปรียบหนู ยืนจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิบอก เป็นการแนะนำแล้วกัน นี่หมายจั่งซี้นี่มันรกนะครับ ที่เราเห็นนี่ ที่เราเห็นแบบนี้นี่ครับ นี่ รกนะครับ ยามเรายืนนี่โคตรเสียเปรียบเลย หนูเข้ามานี่ได้ยิงยากยากเลยผมสิบอก ข้างทางจั่งซี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันน้ำมันท่วมมันไปไสบ่ได้ดอก มันลงไปสั่นบ่ได้ครับ นี่หมายจั่งซี้มันหาหม้องยืนยาก เราต้องหาหม้องแปลนแปลนครับ เดี๋ยวผมสิหาให้เบิ่ง เดี๋ยวย่างหาไปเรื่อยเรื่อยครับ คันแม่นสมมุติเราย่างมาหา นี่นี่นี่หมายจั่งซี้นี่ครับ นี่สิได้เปรียบ เห็นบ่ โอ้ คือแจ้งแท้ นี่ครับนี่ มันสิเป็นโล่งโล่งจั่งซี้เลย นี่เราสามารถแนมได้ ยามเราสั่นมันก็สิแล่นออกมา แล่นออกมาแค่สองทางครับ ทางซ้ายกับทางขวา เพราะว่าข้างหลังเรา ข้างหลังเรามันสิเป็นทางโค้ง หนูสิบ่มานะครับ หนูสิบ่มา คันบ่ว่ามันสิมาอยู่ข้างหลัง หากินอยู่ข้างหลังอีหลี แต่คันเราเห็นแบบจั่งซี้นี่ให้เรายืนแบบ ให้มันได้เปรียบ เพราะว่าหม้องนี้มันก็แปลนนะครับ แปลนแปลน หม้องนี้ก็สามารถแนมทะลุลงไปได้อยู่ หนูมันสิเข้ามารัศมีประมาณเมตรถึงสองเมตร เนี่ยครับเห็นบ่ เราสามารถแนมได้นี่มันสิหมุนเข้ามาแบบบ่ระแวงเลยครับนี่ โล่งโล่งโปร่งโปร่งจั่งซี้เด้อ ฝากไว้ครับ เอาไปปรับใช้เอาใกล้บ้าน นี่นี่หม้องจั่งซี้นี่ เห็นบ่นี่เป็นแปลนจั่งซี้ นี่นี่ นี่เราสามารถ ไอ้ แนมสอดลงไปได้นี่ มันสิ มันสิเข้ามาใกล้เรานะครับ นี่แบบแนมสอดลงไปข้างล่าง เห็นขี้ดินเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ครับ มันสิ เราสิสามารถ นี่มีรอยขุดพร้อม เห็นบ่ครับ มีรอยมันขุดพร้อม นี่ล่ะครับนี่ โล่งโล่งจั่งซี้เราสามารถแนมลงไปได้ หนูมันจั่งสิบ่ระแวงครับ นี่สั่นใกล้ใกล้น้ำ นี่เรายืนยัง ยืนอยู่จุดนี้แล้วก็แนมลงไปจั่งซี้ เราสิได้เปรียบหนูครับ ต่างกันบ่ครับกับทางนี้ ทางนี้มันสิรกนะครับนี่ แบบหญ้าคามันเป๋อกันเข้าไปนี่ มันสิแนมบ่สอดครับ แม่นหนูเข้ามาก็แนมบ่เห็น เฮ็ดให้เราเสียเปรียบนะ เราต้องยืนให้มันได้เปรียบหนูครับ มันจั่งสิได้ยิงนี่ หมายจั่งซี้แบบงามเลยนี่ สั่นเข้ามานี่แล่นฮอดตีนกักครับนี่ นี่มันสิส่องสอดฮอดขี้ดินจั่งซี้เลยครับนี่ นี่คือหมายที่ได้เปรียบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังฝึกสั่นครับ ผู้ที่เพิ่นเก่งแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ นี่แบบจั่งซี้นี่เราสิไปสั่นจั่งใดจั่งสิแนมเห็นรก รก แต่คันตัวใดมันแบบห้าวห้าวมันสิปีนมาเลยเดะครับ บ่ย้านเลยมันสิปีน มันสิปีนหญ้าขึ้นมาเลยคันมันรกอีหลีน่ะ คันเราบ่มีหม้องสั่นอีหลี จั่งซี้ คันมันแม่นข้างทางจั่งซี้ครับ นี่คันมันรกรกจั่งซี้ เราต้องยืน ยืนออกมายืนไกลไกลครับ ยืนติดข้างทางเลย บ่ต้องย้านมันสิระแวงครับ มันสิออกมา ปีนออกมาเลยล่ะ แต่ว่ามันสิโผล่ออกมาคราวเดียวแล้วมันก็สิลิบแลบเข้าไปใหม่ นี่ครับ ยามยืนนี่เรายืนออกมาข้างนอกก็ได้ครับนี่ ยืนออกมาทางแดงเลยจั่งซี้ เพราะว่าคันเราบ่มีหม้องสั่นอีหลี ให้มันห่างประมาณเมตรหนึ่งนี่ครับ ห่างจากหม้องมันรกรกกับเรานี่ประมาณเมตรหนึ่ง หนูมันสิอยู่ประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนี่มันสิเข้ามาแล้วมันสิบ่เข้าสุด คันตัวใดมันระแวงน่ะ มันสิเข้ามาแค่รัศมีนั้นแล้วก็มันก็สิบ่เข้ามาอีกเลย มันก็สิยืนเบิ่งเราจั่งซั้น นี่ครับ แต่ว่าคันรกรกจั่งซี้มันก็สั่นยาก แต่คันรกแบบนี้คันเราจำเป็นจะต้องสั่นอีหลีเราก็ยืนสั่นอยู่ข้างข้างเลยครับ ยืนอยู่กลางหนทางนี่ ผมยืนอยู่กลางหนทางเลยครับนี่ ยืนอยู่กลางหนทาง เห็นบ่ครับรกแรงบ่ หญ้าเพียงหัวเข่านี่ ให้เรายืนอยู่นี่เลย ยืนบังหญ้าแรงแรงเลยคันมันรก แต่ว่าหญ้าตั้งนะครับ ยืนสั่นคันมันมานี่หญ้าสิติงยุงยิงยุงยิงมันสิปีนครับ ประเภทพวกหญ้าขนหญ้าหวายนี่ มันสิปีนอยู่ครับ หยุ่มมาเลย หยุ่มหยุ่มหยุ่มมาเลย คันเราบ่มีตัวเลือกอีหลีครับนี่ แบบนี้ก็ได้ครับนี่ เพราะว่ามันส่องซอดอยู่ มันส่องซอดขี้ดินอยู่ครับ นี่ ออกมานี่ สามารถเฮ็ดให้เรามองเห็น พยายามยืนให้มันได้เปรียบครับ เดี๋ยวถ้าผมเห็นหมายจั่งใดอีกเดี๋ยวผมสิแนะนำอีกครับ หมายที่มันการยืนได้เปรียบ ช่วงนี้น้ำมันท่วมมันหาหมายยากครับ มันไปได้แต่นำข้างทางนี่ล่ะเบิ่งแหน่ รกอื้อคืออยู่ครับ ก็สิมีหมายแนะนำมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมมาบรรจุอยู่ใหม่ใหม่นี่มาหม้องนี้เลยหม้องแรก ก็ได้กินหลายโตอยู่ครับ คันแท้คันเดียวได้หนูเป็นสิบน่ะเอ้า คันนี้แล้วก็เลี้ยวไปหั้น ไอ้ไร่นาไร่เดียวนี่ได้หนูเป็นสิบ เบิ่งแหน่รกกะด้อนะครับนะ ไปนำหญ้าอันนี้เลยหญ้าคานี่เลย ขนาดเขาเจ้ามาใส่หลายเจ้าแล้ว นี่นะครับนี่ก็มาแนะนำ ผู้ใดสงสัยอิหยังก็สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปบอกอีกเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปการใส่บ่วงอีก เพราะว่าเห็นน้องน้องหลายคนใส่บ่วงบ่ได้หนูนะ บ่าวอีสานเห็นแล้วคันแข้ว เดี๋ยวต้องมาเฮ็ดคลิปสอนแล้วครับ เอ้า มื้อนี้ก็มาส่ำนี้ครับ หากินมันหมานซุผู้ซุคนกันเด้อครับเด้อ